สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์Surelyกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเราพบกันวันนี้ตรงกับวันที่ 11 พฤษภาคมคลิปนี้เริ่มต้นคำทำนายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปให้กับคนที่เกิดในราศีตุลมหาเฮงอันดับที่ 5 ราศีตุลคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับ ในรอบปักนี้เราชาวราศีตุลอย่างที่ผมเรียนไว้ในหน้าเพจว่าจะมีข้อหามยามร้ายวิ่งเวียนมาหาก่อนแล้วจากนั้นสิ่งดีๆโชคลาภการเงินก็จะแวะเวียนมาหา สำหรับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวสักครู่เราไปคุยกันก่อนอื่นฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการอยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมเป็นดวงของเราคนเดียวตรงๆก็สามารถที่จะแอดไลน์ ID เข้ามาได้ที่เบอร์ 0911451591 หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก็เบอร์เดียวกันกับไลน์ ID ไลน์นะครับรวมถึงท่านใดที่อยากจะร่วมสนับสนุนช่องทางของผมหมอกฤษณ์Surelyเพื่อจะให้มีคลิปดีๆแบบนี้ออกมาสู่สายตาของเราพอเป็นแนวทางเป็น guideline ก็สามารถที่จะสแกน QR Code ตรงนี้เข้ามาได้เช่นเดียวกันเอาละฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันกับชะตาชีวิตของคนที่เกิดในราศีตุลอันดับที่ 5 ประจำวันที่ 16 พฤษภาคม ท่านใดที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีตุลก็สามารถที่จะเข้ามารับชมคลิปนี้ได้แต่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม คุยกันเรื่องของการงานก่อนรอบปักนี้โดดเด่นกับคนที่อยู่ในกลุ่มงานรับเหมาก่อสร้างตกแต่งต่อเติมทุบตึกหรือท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับค้าของเก่าเหล่านี้ถือว่าโดดเด่นมากรวมถึงคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกร้านทองเครื่องประดับจิวเวลรี่ต่างๆในรอบปักนี้ถือว่ามีเงินหมุนเวียนค่อนข้างที่จะมากคนที่ทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างตกแต่งต่อเติมก็มักจะมีงานต่อเนื่องเข้ามาไม่ได้ขาดอยู่ที่ว่าคุณจะบริหารจัดการได้อย่างไรคนที่เป็นพนักงานบริษัทห้างร้านในรอบปักนี้ดวงการงานของคุณให้ระวังเรื่องปัญหากระทบกระทั่งทะเลาะเบาะแว้งโดยเฉพาะกับผู้หลักผู้ใหญ่ รวมถึงคนที่เป็นเพื่อนร่วมงานในบางครั้งอาจจะเป็นเพื่อนสนิทแต่อยู่ๆวันดีคืนดีกลายเป็นมหาศัตรูก็เป็นไม่ได้เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลพึงต้องระมัดระวังตรงนี้นิดหนึ่งนะครับแล้วที่สำคัญคนราศีตุลเป็นคนค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ค่อยสุงสิงอะไรกับใครเวลาที่เรามีปัญหาเราก็ไม่ค่อยปรึกษาหารือคนอื่นเขาแต่พอถึงช่วงเวลาที่มันไปไม่ไหวเราถึงเดินทางไปหามันก็เลยทำให้คนที่เราไปปรึกษาเขารู้สึกว่า ทุกวันก็ไม่เคยคุยกันมาวันนี้อยู่ๆทำไมถึงมาถามโน่นนี่นั่นก็เลยทำให้บางทีอาจจะมีการแบบไม่พอใจกันบ้างนิดหน่อย ก็ต้องพยายามเข้าหาคนอื่นให้มากๆเราเปิดกว้างยอมรับความคิดเห็นของคนอื่นนับถือคนอื่นเหมือนที่คนอื่นนับถือเรามันจะทำให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยมันดีขึ้นนะครับกรณีการเปลี่ยนงานย้ายงานของชาวราศีตุลในรอบปักนี้แบบเจ้าชะตาไปเองมีหรือไม่ต้องบอกว่าไม่มีแต่ว่าให้ระมัดระวังเกิดการเปลี่ยนแปลงในงานที่เราทำแบบปัจจุบันทันด่วนไม่ได้คาดฝันไม่ได้ตั้งตัวประมาณว่าโดนคำสั่งฟ้าผ่ามาเหล่านี้ก็จะปรากฏขึ้นคนราศีตุลพึงต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ อุปสรรคปัญหาอีกอย่างหนึ่งของชาวราศีตุลรอบปักนี้ก็คือเรื่องของเคราะห์อุบัติเหตุจากการทำงานรวมถึงการขับรถขับราเดินทางไกลรวมถึงการทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมข้าง อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความรักคนราศีตุลในรอบปักนี้ดวงการงานไม่ค่อยโดดเด่น ถ้าใครที่มีแฟนอยู่แล้วจะต้องประคองให้ดีๆ หนักนิดเบาหน่อยก็ต้องอภัยกันยิ่งถ้าเป็นสามีภรรยากันแล้วในช่วงปักนี้หนักนิดเบาหน่อยอะไรที่ควรจะพูดอะไรที่ควรจะไม่พูดก็ต้องคิดไตร่ตรองให้ดี หรือหากแม้นควบคุมภาวะอารมณ์ของตัวเองไม่ได้ก็ควรจะออกจากบ้านไปก่อนรอให้อารมณ์มันเย็นแล้วก็ค่อยกลับมาจะดีที่สุดอย่าประทะกันไม่อย่างนั้นแล้วในเรื่องราวรุนแรงจะปรากฏขึ้นนะครับก็เลยกลายเป็นอุปสรรคหรือบางครั้งบางทีหุนหันพลันแล่นขับรถขับราปุ้นปาดออกไปเกิดอุบัติเหตุเหล่านี้จะปรากฏขึ้นกลายเป็นเคราะห์กลายเป็นโศกนาฏกรรมที่ไม่ค่อยจะสู้ดีชาวราศีตุลพึงต้องระมัดระวังไม่ได้หมายความว่าเราขับรถออกไปรถชนตุ้มกลับมามีถูกรางวัลที่หนึ่งไม่ใช่ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากกรรมจากบุญบันดาลในบางครั้งมันบางทีเราขับรถขับราไปไหว้พระไปทำบุญกลับมารถเฉี่ยวรถชนอย่างเงี้ยเรียกว่าอุบัติเหตุแต่กลับมาถึงบ้านกลายเป็นว่าซื้อทะเบียนรถสัก 2-3 ใบกลายเป็นรางวัลก็เป็นแบบนี้นั่นแหละนี่คือบุญบันดาลแล้วเกิดขึ้นเองจาก เขาเรียกว่าวิบากกรรมเก่ามันนำพาส่งผลรวมถึงบุญใหม่มันประสานทำให้ทุกอย่างมันลงตัวบริบูรณ์สมบูรณ์นี่แบบนี้ไม่ใช่ทะเลาะกับเมียแล้วขับรถปื้ดไปชนคนอื่นเขาหรือว่าไปชน10 ล้ออะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่เพราะฉะนั้น คนราศีตุลพึงต้องตระหนักไว้ให้ดีตรงนี้ภาพรวมๆเรื่องราวการงานชาวราศีตุลก็ออกมาในรูปแบบนี้นะครับรวมถึงเคราะห์หามยามร้ายในรอบปักนี้ก็เช่นเดียวกันแต่อย่าได้กังวลใจเพราะว่านี่ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันก็จะสิ้นคำทำนายของผมแล้วนะครับ เอาละฮะหลังจากที่เรื่องราวการงานผ่านพ้นไปคราวนี้ก็มาดูในเรื่องของการเงินคนราศีตุลในรอบปักนี้ดาวการเงินโคจรอยู่ในทิศทางที่เป็นมงคลมากๆแม้กระทั่งที่ผ่านมาช่วงต้นเดือนนี่การเงินชาวราศีตุลเองก็ดีมากๆนะครับมีรายจ่าย เยอะอยู่เหมือนกันแต่รายรับก็มากพอที่จะจุนเจือทำให้รายจ่ายตรงนั้นมันพอไหวอยู่ถือได้ว่าเรามีรายจ่ายอยู่10 บาทแต่เราได้เงินมา20 บาทจ่ายไป10ก็ยังเหลืออยู่10ใช่ไหมฮะ มันไม่ได้หมายความว่าเรามีรายจ่าย10 บาทแล้วได้เงินมา5 บาทอันนี้เขาเรียกว่าชักหน้าไม่ถึงหลังแต่คนราศีตุลไม่ได้อยู่ในประมาณนั้นนะครับอยู่ในอีกแบบหนึ่งคือมีรายจ่าย10แต่ได้เข้ามา20จ่าย10เหลือ10เป็นประมาณนี้ไม่ต้องงงนะครับ20จ่าย10ก็เหลือ10อยู่แล้วเป็นประมาณนี้ เรื่องราวของการเงินนะครับคนราศีตุลในกรณีถ้าอยากจะกู้แบงก์กู้ธนาคารถือว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จแต่อาจจะรอนานนิดนึงในบางครั้งอาจจะต้องหาแนวร่วมมากู้ด้วยจึงจะทำให้การกู้เงินเนี่ยราบรื่นขึ้น หรือถ้าท่านใดมีแนวคิดอยากจะออกไปทำธุรกิจส่วนตัวอยากไปขยับขยายกิจการเป็นลูกน้องเขามานานแล้วไปกู้แบงก์กู้ธนาคารก็มีโอกาสที่เขาจะอนุมัติสินเชื่อให้กับคุณ รวมถึงใครที่อยากจะลองทำ OD เอาเงินมาเพื่อที่จะบริหารจัดการใช้จ่ายภายในบ้านคนราศีตุลก็ทำได้ก็ถือได้ว่าอุปสรรคปัญหาต่างๆเรื่องของการเงินผ่านพ้นได้ด้วยดี นั่นหมายถึงเงินในระบบของคนราศีตุลโดดเด่นบริบูรณ์สมบูรณ์ เงินนอกระบบเองก็ย่อมต้องดีด้วยตามมาเช่นเดียวกันแต่ต้องบอกถึงอย่างนี้ว่าคนราศีตุลก่อนจะมีโชคมีลาภก่อนจะได้สิ่งที่ผมพูดถึงย่อมต้องอาศัยบุญกุศลเป็นตัวขับเคลื่อนเป็นตัวนำพารอบปังนี้คนราศีตุลแนะนำ การทำบุญง่ายๆสบายๆก็คือบริจาคปัจจัยร่วมบุญสร้างเสนาสนะสงฆ์ หรือจะบริจาคปัจจัยร่วมบุญ ช่วยโรงพยาบาลสงฆ์กับพระภิกษุอาพาธก็ได้หรือหมั่นสวดมนต์ไหว้พระเจริญสมาธิภาวนาก็ได้เช่นเดียวกันบุญกุศลตรงนี้แม้จะเป็นบุญเล็กๆน้อยๆแต่ก็นำพาให้คนราศีตุลประสบความสำเร็จในสิ่งที่ผมพูดถึง เมื่อคนราศีตุลทำบุญสุนทานแล้วอยากจะไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมดวงชะตาโชคลาภให้โดดเด่นสมบูรณ์มากกว่าที่เป็นอยู่รอบปังนี้คนราศีตุลมีทิศมงคลนำโชคอยู่2ทิศ ก็คือทิศเหนือและทิศตะวันออกท่านใดที่อยู่ใน2ทิศนี้ก็ถือว่าดวงดีครับไม่ต้องเดินทางไปไกลแต่ถ้าไม่ได้อยู่ใน2ทิศนี้แนะนำคนราศีตุลเข้ากราบขอพรกับองค์พระพุทธชินราชองค์หลวงพ่อโสธรหรือจะเป็นองค์พระพิฆเนศที่วัดสมานรัตนารามรวมถึงขอพรกับองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงหรือจะเป็นหลวงพ่อโตวัดม่วงหรือจะเป็นองค์หลวงพ่ออีที่วัดสัตหีบชลบุรีก็ได้สะดวกตรงไหนใกล้ตรงไหนคนราศีสิงห์ก็แวะเข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อคนราศีสิงห์ทำบุญสุนทานแล้วสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วคราวนี้เรามาว่ากันดาวคู่มิตรเลขมงคลวันที่เวลาสถานที่เป็นอย่างไร สำหรับดาวคู่มิตรเป็นผู้หญิงผิวขาวท้วมอายุไม่เกิน50ปีคนนี้เป็นขาจรมาจากทางทิศเหนือกรณีเราจะเสี่ยงโชคกับแผงประจำก็ควรจะดูคนที่เป็นดาวคู่มิตรวันที่เวลาสถานที่จะดีมากๆเลขมงคลนำโชคคนราศีตุลมีอยู่ด้วยกัน5ตัวก็คือ 01689 วันที่ที่เหมาะสมก็คือวันที่8ที่ผ่านมาวันที่9ที่ผ่านมา10ที่ผ่านมาและวันที่11คือวันนี้รวมถึงวันที่14 15และวันที่16ด้วยนะครับเวลา 9:19 น. 17:19 น. 18:19 น.เป็นเวลาที่เหมาะสมลงตัวในการจะเสี่ยงโชคสถานที่ที่ดีที่สุดก็คือโรงพยาบาลในวัดที่เราเดินทางไปทำบุญหน้าธนาคารหน้าตู้ ATM หน้ากองสลากและหน้าโรงพักนะครับแต่ควรจะดูเรื่องของทิศเป็นหลักด้วยวันที่เวลาสถานที่ก็ต้องประกอบกันด้วยจึงจะส่งผลดลบันดาลให้สิ่งที่ผมพูดถึงบริบูรณ์สมบูรณ์เป็นประมาณนี้นะครับ หากถามผมว่าคนราศีตุลเนี่ยโชคลาภก้อนใหญ่สักแค่ไหนถ้ามองตามดวงชะตาก็ต้องบอกว่าบางคนอาจจะเป็น3ตัวหน้า3ตัวท้ายหรืออาจจะเป็นรางวัลที่5เลยก็เป็นไปได้ทั้งหมดอยู่ที่บุญธรรมกำแต่งของแต่ละท่านว่าทำมามากน้อยแค่ไหนแต่ที่แน่ๆคนราศีตุลมีเรื่องราวของการเสี่ยงโชคค่อนข้างบริบูรณ์รอบปักนี้แต่อย่างหนึ่งพึงต้องระวังก็คือเคราะห์อุบัติเหตุจะเกิดขึ้นแบบไม่คาดฝันรวมถึงการเปลี่ยนแปลงทางการงานที่จะเกิดขึ้นแบบไม่ทันได้ตั้งตัวก็ฝากเตือนกันไว้นะครับ เหล่านี้เป็นการทำนายดวงชะตาแบบกว้างๆรวมๆให้กับท่านที่เกิดในราศีตุลอันดับที่ 5 ก่อนจากกันไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยท่านใดที่อยากจะเจาะดวงชะตากับผมก็สามารถแอดไลน์ ID เข้ามาได้ที่ 0911451591 รวมถึงสแกน QR Code สนับสนุนช่องของผมหมอกฤษณ์ Surely เอาละครับวันนี้ลากันไปแล้วมีความสุขมากๆสวัสดีครับ